สวัสดีครับวันนี้พ่อลูกพาเพลินพามาต่อนกเขาเนาะครับกับทีมงาน สองเซียนใหม่กับเซียนใหม่กับเซียนพ่อลูกพาเพลินเนาะครับ พอดีต่อไม้ทางนี้แล้วนกบ่ทันมาเดี๋ยวผมจะลงไปทางต่ำนกผมก็ใส่ไว้หันแล้วเนาะครับใส่ไว้ต้นดู เดี๋ยวผม พากันใหญ่ลงไปทางเพิ่นเอาต่อดินมานำ มีแต่สายสาวสายปีนปีนก็ได้ มีแต่แตนล่ามนะครับ ต่อดินก็ออกมาฝึกไว้เรื่อยๆฝึกไว้เพราะมันจะเก่ง ว่านเขาจึงได้มีแต่หญ้าเนาะมีไงเนาะ ไงเพิ่นก็บอกว่าลกเขาหญ้านะครับมื้อนี้มา หมายทางบ้านน้องหวาเนาะครับ ทางบ้านน้องหวา เดี๋ยวไปเช็คเบิ่งเขากันแล้ว ได้ยินเสียงเขากันแต่ว่ายังบ่ทันเห็นพูด เช็คเบิ่งพอดี นกเขาแต่เบิ่งนกอยู่ไร่นาบินขึ้นบ่ อันนี้ขึ้นแล้วตัวหนึ่ง สอง เหยียบงากูนี่เขาต้นดูกูเลยตัวนั้น เขาต้นดูที่เขาใส่ดิน่ะ นั่นดิ โอ้ยเขาไฟอยู่ที่หางยาวปืดเลย มันเขาไฟเนี่ย หางยาวปืดเลยเนาะ นกปลาบ่มีปาก มันมาเหยียบเขากลับไปน้ำเจ้าพุทโธก็ได้ตัว มันบ่ขันนกปลาบ่ขันตอกมันก็สวยแล้วเนาะ ระวังเด้อแตนเนี่ย ออกจากตัว ออกจากต้นพุ่นน่ะ เต็มเลยครับ นกเขาเต็มไม่เต็มเลย นกเขาหกตัวเจ็ดตัวบ่มีปากจักตัวเลย
ที่ต้องแต่งนี้นะ
อีติดตอนไหน นี่แต่เสียงมันเรียกกันบ่คู่เนาะ นั่นเห็นบ่ก็ยังอยู่คือเก่า
เป็นชื่อมันออกมานี่ แต่ลักษณะนี้บ่เหยียบนก
นี่ครับ ข้างห้างแตนได้ด้วยนี่ นี่ครับนกผม
เป็นแบบ
เดี๋ยวลองหาหมายใช่ มันไม่ต้องพลาดนกมันยังบ่ทันหาววะแต่ว่ามาบางอาทิตย์บางหันนี่ยังหาวเลยดิ นั่งลบเด้ลบผมดูวะ นกขึ้นเต็มเลยดิ
ต้นนูแดงก็ได้
ทางพุ่นก็ เป็นคู่สาเขา
นกไม้
มีหมจอก
พอดีว่าให้นกตัวใกล้ๆแล้วมันพอได้กิน
เงียบโพด ว่า เขาแล้วบ่คู่เนาะครับว่าหันนกป่า บ่หาว นกเขาใหญ่ด้วยน่ะ บินด้วยน่ะ หางยาวปืดเลย พอดี มากับมาทั้งหน้าพี่ชายที่เฮ็ดงานนำเนาะครับ ห้อยเผินวานเขาใหม่ๆนกมันเลยลงดีลงหลาย วังตอนผมย่างมาใส่อยู่ต้นดูนี่ โอ้ยบินขึ้นเป็นสิบ แต่ว่าพ่อนกต่อมาใส่เอาเงียบ ปานปลาสานก ป่า เราสิไปหมายครับพุ่นต้นดูน้อยๆทั้งพูนเนาะครับ ทั้งพูน ต้นดูน้อยๆ เดี๋ยวมารอชมนำกันเนาะครับมื้อนี้ ว่าทีมงานทางพ่อลูกพาเพลินสิจัด เฉลยเดี๋ยวว่าจักตัว มา3ต่อ กับนกหัดอีกต่อหนึ่ง
นั่งใต้ต้นนั่งนั่นไม่ใช่
ฮะ
นั่ง
ถ้านั่งทางห่มขามดีกว่าหม่องนี้มันไกลนกตัว
ตรงข้ามนะ
นั่นดิพูดซะ
ไหนพูดนะ
ใส่นี่เราไปนั่งอยู่ทางทิวต้นยูคา
เดี๋ยวไปใส่ต้นดูหน่อย
ข้างต้นตาลก็ได้ข้างต้นตาลนั่นมีนกเขาดีอยู่หม่องต้นทั้งแห้งนกเขาดี
ต้นนี้ดิ
เป็นใจบ่
ฮะ
แท่งสาวก็ได้ตัว
ตามกันไปแล้ว
โอ้ยนกบ่น้อยเด้อพุ่นน่ะขึ้นเต็ม นกเขาไฟเขาใหญ่นั่นนกเขาใหญ่เนี่ยสองตัวบินไปทางพุ่นน่ะ ใส่ต้นดูน่ะนะ บ่ข้างต้นตาลกันเนี่ยถ้าเป็นไปได้โอ้อยากใหญ่ต้นมาขึ้นเถอะวะ นั่นแหละต้นดูน่ะ ถอดเสา งาได้จัน
อันนี้ มอวะ
เดี๋ยวเจอ
หันเขาไหม
ฮะ
หันเขาหันวะ
งานเนี่ยนะ
เออ
ขั้นงาสีออกมาทางทิศเหนือนี่ หันเขาเด้อ ค่อยที่เหมาะ หาหมองต่อดินลงพระท่านใดอยู่ เกาะงานี่ นั่นละ
ได้เลย
นั่นน่ะงาใหญ่ๆออกมานั่นเจ้าไปเกาะงาน้อยมันมาอยู่ดิ เออนั่นน่ะพอดีมันหันหน้าเข้าทางต้นนั่น
เนี่ย
นั่นละ อย่าไปเกาะปลายไปเกาะกลางๆงามันนี่ ต่ำลงอีกต่ำลงอีก ต่ำลงอีก
งานนี่เห็นปะ
บ่ต่ำงาต่ำ
เนี่ย
นี่แหละหันเข้ามาทางต้น เกาะลงต่ำกว่านั้นนะ
โอ้ย
ให้หลังมันบังเหลี่ยมตาแล้ว ย้อนแดดถึงไปนี่เฮา โอ้ยไม่เศร้าอ่อนเด้อ โอ้เซียนเบนไปหอทางไหนวะเพิ่นครับเซียนเบน สี่ก็ได้อยู่ ว่าหันเขามาทางต้นมันนกมันสิง่อยอยู่ทางในอยู่แล้วล่ะ งานนอกมันบ่ง่อยดอกผมว่า ถ้าเบนอยู่นี่ก่อนก็ได้ มันสิหางาใส่จั่งใด กลมขุลือไว้เลยว่ะ ยำปลาเขาหลายเด้อครูบาเอ้ย ไปฮอดโรงงาน <laughs> เขาด่ากูอีก โอ้ยตะกี้มันต่อยังคักเลยดิ มีหั่งมันบ่มีหั่ง ป่นหั่งไปเลย ตอนนั้นมันขึ้นถึกตอดอยู่คือกันนี่ต้นนี้ก็ได้แต่ล่ำก็ได้หลายทุกต้น
ต้นเนี่ย
เออ มีแทบทุกต้นแต่ล่ำ
งานนั้นหมอก่อนสิวะ
เที่ยงหาเบิ่ง ฮะ
ว่าเป็นหมอบ่ดิ
เอาเดี๋ยวเจ้าแล้วเจ้าว่าข่อยว่าเจ้าของเจ้ามันหนาฮัก ข่อยว่ามันเจ้าหนาฮักทีนี้มันเลยพอดีเหมือนกันแต่เจ้ามักเอามักเอาตามสบายที่เขาเคยใส่ไอ้เอ้ย ใส่หม่องที่เขาหมอเอา ใส่ไหม เออพอดีเด้อล่ะ จานบ่มีหม่องปิดปลายซ่านมันซื่อๆดอก
ฟังมันโดดไปโดดมา
แม่นนี่ดอก มือมันสิมันกับมัน เสียนเบนกับกลางพะเนียดแล้ว เดี๋ยวรอลุ้นรอชมนะครับ ให้ถ่ายคลิปลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็ย้ายไม้มานะครับย้ายมาจากบ้านหนองหว้าโอ้ฟ้าครึ้มฝนสิตกห่ำอยู่ที่นี่ ย้ายมาจากบ้านหนองหว้านะครับกลับมาบ้านตะของนะครับบ้านหัวพัน ไปหมองหันรถนกป่าบ่คึกบ่จัด มาตายไม้เก่านะครับมานำเจ้าพุทโธ ข้างหน้าของเซียนเบนนี่ก็มา4รอบนะ 5รอบแล้ว ยังบ่ทันได้มันอยู่ผมก็เปลี่ยนเสียงมา เอาตัวเสียงใหญ่มา นกเก่าผม ตั้งแต่เล่นใหม่ๆพุ่น นก2 ปี 3 ปี ติด8 โต9 โตอยู่เลย มื้อนี้ที่เอามันออกมาซ้อมหลังจากที่บ่ได้ออก5 เดือน 6 เดือน โอ้ยย่างนำไปลงไปในป่ามัน รถก็สิจอดไว้พูนรถ นี่ก็สินำลงมาเบิ่ง ผมสายปีนแต่ว่ามื้อนี้ว่า เมื่อยปวดขา สิขึ้นสาวนำเขา เดี๋ยวสิมารอลุ้นรอชมเดี๋ยวถ่ายคลิปลงให้เรื่อยๆ อาจสิบ่ได้ตั้งกล้องนะครับเพราะว่า จะกี่ตั้งจั่งใด คันตั้งก็สิบ่มีโทรศัพท์ถ่ายเวลา ได้นกจั่งซี้แต่ถ้าคันว่าถ่ายลงเขาเจ้าก็ว่าอีกว่าเมกเอาหรือเปล่า ว่าจับนกมาใส่พะเนียดเอาหรือเปล่าจั่งซี้ก็เลย ถ่ายให้ชมลงเรื่อยๆ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปยาวแน่นะครับ ฮะ มีคนวะ ฮะ เขามาดำนา ชิบหายแล้วงานนี่ กูว่าหนีบ่พ้นหมองไม้สามกุ๊ก เขาเจ้ามาสามเขา ที่มาให้บ่ล่ะนกเสียงใหญ่ตัวนี้ ฮะ มา แต่ว่าบ่ค่อยเห็นนกมาทางนี้ว่ามันนกมันที่อยู่ทิวนี่ มันอยู่ทิวนี่ รถผู้ใดวะ เออ ตะกี้เคยมาใส่ยงหงบ่ได้วะ ต้นนี้มันเคยมาใส่อยู่ เขามาอยู่มันทางที่ มันบอก คือทางนี้เนาะทางนี้มันเขียวมันเถี่ยแต่มันก็บ่ไกลกันห่างกันเจ็ด น้อยเดียวเองเขาเจ้าดำหน้าตัวนี้ โอ้คันแม่นมาหม่องนี้แต่เช้าแล้วก็แล้วเนาะ ไปเลยจาน เขาเจ้าดำหน้าสิมีหม่องใส่บ่ล่ะ โอ้บ่น่าแกะใบดูออกเลยว่ะมาใส่ใบนี้เป็นเหี่ยวๆลงเลย งาวเกียร์ ครับ เดี๋ยวที่หาแต่งหม่องอยู่ก่อน
มันไปใส่ได้บาท
โอ้เขาเจ้าดำหน้า
ไปสามกุ๊ก
สามกุ๊กแล้วไป เขาเจ้าก็มาดำนาอยู่พุ่นเนาะ เด็กง่ายไม้ สามกุ๊ก เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกครับ ไปแล้วครับ6 โมงแล้วได้เวลา ทำการแล้ว เขามากับบ่หมานย้อน ได้เวลาออกจากอุ้มซ่อนตัวแล้วเฮ้ยลำโพง
เล่นไอ้นั่นวะ ไผ่ โอ้ยมันไผ่
มีหยังคือเหยียบร่องมันเพิ่นจังซี้ นกต่อก็ยังขันบ่ทันหยุดอยู่นกป่า ก็บ่มาเกี่ย โอ้พอดีแต่คนมา พอดีคนมา โอ้เพิ่นจอดรถไว้หั่นเอ้าเพิ่นย่างไปแต่ตอนใดเอ้า โอ้ยวุฒ นี่เหยียบคู่มันเพิ่นละเด้ล่ะ บ่มันนะครับ โอ้ไปแล้วพุ่น เอ้านกพิราบก็ลงไป สรุปมื้อนี้นะครับไม่หมานสักตัวเลย มาคู่แต่อยู่เทิงหัวคนนกป่าก็ได้ นี่ผมเกี่ยวสาวลงแล้วครับ ใส่เอามัน ยังดี บางยังดี เกี่ยวลงมานะครับ ป้อนงาลงยังดีเด็ดเงีย เอ้ย นี่ครับนกผม นกกุกเดียวเสียงไงครับ สีกันนวลดีอยู่สี ในกล้องสีเห็นชัดบ่เท่านั้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้ทรงคือนกแม่คือหยังนี่แต่ว่าผมก็เล่นติดหลายตัวแล้วล่ะ นกมาถึง2 ปีกว่าแล้ว เดี๋ยวผมคุ้มผานกก่อนนะครับ เดี๋ยว จะไป บ้านแล้วแป๊บนึงนะครับ โอ้ สามหือยังไงบุตร สามหือยัง ดินดานวะอย่างนี้ไหม บ่กล้าเข้าร่วม ครับ ห่อผ้าเรียบร้อย ของเซียนเบนกับเซียนนนท์ก็กำลังเก็บครับ ใส่บ่ไกลกันดอกมาคุ้มเอาเจ้าพุทโธซื่อๆครับ ว่านกมันลงมาแต่แควนี่ พากันเก็บนกเก็บหยังละ ได้เวลาเข้าบ้านไปให้เมียจมเนาะครับบัดนี้ ออกต่อนก มันบ่เข้าร่วมโอ้ยต้องย้ายหม้องแล้วบัดนี้ บ่นะต้นนี้เจ้าบ่ใส่เนาะ แค่ต้นบักกอกป่าให้ต้นนี้วะ
พูดเหลียวใส่สุด
ไปใส่ง่ายกิ๊กเลย
ตายลิบ
แท่งสาวกันสุดเลย โอ้แล้วยังพุ่น ไปแล้วครับมื้อนี้ นกบ่หมาน บ่นกบ่หมานนกป่าบ่หาวครับ เดี๋ยวไปถ่ายคลิปตอนอยู่บ้านให้เบิ่งอีกเที่ยเนาะครับ